สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดระบบควบคุมโรงงานนะครับของบริษัทนะครับเซออนเคมีคัสนะครับจำกัดโดยจัดทำโดยนะครับของกลุ่มที่ 7 นะครับ นางสาวอภิสราจำนงนะครับ และนางสาวอธิชาอาจทุมมานะครับ นายศิลวิทย์วงศ์ประเทศนะครับ นายอาชันพารารัตน์นาย Saksit Krittawetin นะครับนำเสนอผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุกิจนะครับ ครุจิตนะครับ ข้อมูลของโรงงานนะครับ โรงงานผลิตของไฮโดรคาร์บอนเรซิ่งนะครับ ที่ตั้งนิคมอุตสาหกรรมนะครับของจังหวัดระยองนะครับ ซึ่งเป็นบริษัทนะครับเซออนเคมิคัสนะครับของไทยแลนด์จำกัด โดยที่ตั้งบ้านเลขที่ 3 ซอย E 14 นะครับ ถนนประกรณ์ธำรุงนะครับตำบลมาบตาพุดนะครับอำเภอเมืองระยองนะครับ จังหวัดระยอง 251150 นะครับ แหล่งประเภทมลพิษอากาศนะครับ แหล่งกำเนิดมลพิษนะครับ ของอากาศโครงการการเผาไหม้ของเชื้อในการเผาไหม้นะครับ โดยความร้อนนะครับของการเผาไหม้เชื้อเพลิงด้วยก๊าซเสียนะครับของแหล่งมลพิษนะครับ ประเภทมลพิษในการตรวจสอบนะครับ ก็คือการปล่อยครับของก๊าซไนโตรเจนนะครับ ไดออกไซด์ฝุ่นละอองก๊าซไนโตรเจน HCl นะครับ ปริมาณสารอินทรีย์นะครับ จากบรรยากาศโดยทั่วไปนะครับของก๊าซไนโตรเจนออกซิเจนนะครับ ฝุ่นละอองไม่เกิน 10 ไมครอนนะครับ และฝุ่นทั้งหมดของ TSP นะครับ โดยสารอินทรีย์ระเหยนะครับ ความเข้มข้นของมลพิษนะครับ โดยจะตรวจสอบ 3 สถานีนะครับ บริเวณสำนักงานอาคารนะครับ บริเวณรั้วภายนอกนะครับ บริเวณวัดหนองแบนะครับ วันที่ตรวจสอบนะครับ 19 ถึง 26 พฤษภาคม 2568 นะครับ โดยความเร็วและทิศทางลมนะครับ สรุปผลการตรวจสอบนะครับ ฝุ่นของละอองทั้งหมดนะครับ พบค่าได้อยู่ที่ 0.034 ถึง 0.049 นะครับ โดยค่าเฉลี่ยในอุตสาหกรรมนะครับ 121 นะครับ และ 140 mg ต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ ของฝุ่นละอองไม่เกิน 10 ไมครอนนะครับ พบค่าอยู่ที่ในช่วง 0.023 ถึง 0.037 นะครับ มิลลิกรัมนะครับ ต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ ต่ำกว่ามาตรฐานในก๊าซไนโตรเจนนะครับ พบค่าอยู่ที่ 0.007 ถึง 0.0138 ppm นะครับ ต่ำกว่ามาตรฐานของโรงงานอุตสาหกรรมที่ตั้งไว้อยู่ที่ 0.2 ของ ppm นะครับ โดยสารอินทรีย์ของโทลูอีนนะครับ และไซลีนนะครับ ตรวจไม่พบนะครับ ในระดับต่ำ ความเข้มข้นของอากาศในการตรวจวัดนะครับของ COCS นะครับจากแหล่งกำเนิดนะครับ ในช่วง 13-14 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ประเภทการดำเนินการการผลิต ไฮโดรคาร์บอนนะครับ โดยการนำเข้าส่งออกของ C4 และ C5 นะครับ โดยสาร มลพิษตรวจสอบนะครับ สไตรีนและโทลูอีนนะครับ และไซลีนนะครับ โดยปริมาณนะครับของ ฟูมิเกตนะครับอยู่ที่ 522.76 ครับ มิลลิกรัมต่อเอ้ยกิโลกรัมต่อมวลนะครับ โดยการเผาไหม้อยู่ที่ 2.07 กิโลกรัมต่อมวลนะครับ สไตรีนอยู่ที่ 2.33 กิโลกรัมต่อมวลครับ แนวโน้มปริมาณนะครับ โดยส่วนร่วม ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับปี 2564 ถึง 2567 การควบคุมนะครับในการระบายมลพิษที่ติดตั้งนะครับ การติดตั้งนะครับไม่ระบุนะครับแหล่งรายละเอียดของฝุ่นละอองนะครับ ที่ติดตั้งไม่พบรายละเอียด หรือซัลเฟอร์ SO2 นะครับ หรือเตาเผาก๊าซเสียเทคโนโลยีนะครับ เพื่อลด NOx นะครับ และ VOCs นะครับ มีการตรวจสอบ 2 กระบวนการควบคุมนะครับ ในการดำเนินการนะครับ ของระบบแบบปิดโดยสารเคมีอันตรายตรวจสอบความควบคุมปริมาณในการดูดไอน้ำนะครับสำหรับการ ขนส่งนะครับของสารเคมีจัดบำรุงรักษาเชิงป้องกันโดยการดำเนินการตรวจสอบนะครับ การซ่อมบำรุงในอัตราการรั่วไหลนะครับ มาตรฐานนะครับในการบำบัดอยู่ที่ส่งผลต่อ การรีไซเคิลอยู่ที่ 159 ตันต่อปีนะครับ ส่งรีไซเคิลอยู่ที่ 224 ตันต่อปีนะครับ โดยส่งคืนในระบบตรวจสอบนะครับ การเฝ้าระวังมลพิษในอากาศนะครับ ตรวจสอบอากาศแบบต่อเนื่องนะครับ ในการรั่วไหลและมีคุณภาพอากาศเป็นประจำนะครับ มาตรการนะครับคุณภาพอากาศนะครับ โดยการผลิตอากาศในการบรรยายอากาศนะครับ สไตรีน โทลูอีนนะครับ ด้วยความเร็วในทิศทางลมและ รายงานปฏิบัตินะครับ การจัดทำของระบบนะครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงนี้ขอบคุณครับ